ได้ครบ 18 ชาติ เปิดชื่อทีม วอลเลย์บอลหญิง ลุยศึกลูกยางเนชั่นลีก 2025 เตรียมเดินทางเข้าสู่ครั้งที่ 7 สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายน กรกฎาคมของทุกปีหลังจากที่จัดครั้งแรกเมื่อปี 2018 โดยในปี 2025 สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ออกมายืนยันว่าจะมีการเพิ่มทีมจากเดิม 16 ชาติขยับไปเป็น 18 ทีมที่จะลงแข่งขันกันทั้งหมด 3 สัปดาห์เหมือนเดิม ถึงตอนนี้ได้ทีมที่จะเข้าแข่งขันครบทั้ง 18 ชาติเป็นที่เรียบร้อยหลังการแข่งขันลูกยางชาเลนเจอร์ลีก 2024 ที่ประเทศฟิลิปปินส์รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพปิดฉากลง ซึ่งทำให้ได้อีก 2 ทีมที่จะเลื่อนชั้นเข้ามาร่วมแข่งกันประกอบด้วยสาธารณรัฐเช็กแชมป์ชาเลนเจอร์ลีก 2024 และเบลเยียมที่จบรายการด้วยอันดับ 4 แต่มีอันดับโลกดีที่สุดในบรรดาทุกทีมจึงได้สิทธิ์เลื่อนชั้น สรุป 18 ทีมได้สิทธิ์เข้าร่วมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 อิตาลี อันดับ 1 บราซิล อันดับ 2 ตุรกี อันดับ 3 โปแลนด์ อันดับ 4 สหรัฐอเมริกา อันดับ 5 จีน อันดับ 6 ญี่ปุ่น อันดับ 7 เนเธอร์แลนด์ อันดับ 8 เซอร์เบีย อันดับ 9 แคนาดา อันดับ 10 โดมินิกัน อันดับ 11 เยอรมนี อันดับ 12 ไทย อันดับ 14 ฝรั่งเศส อันดับ 19 บัลแกเรีย อันดับ 21 เกาหลีใต้ อันดับ 36 สาธารณรัฐเช็ก อันดับ 15 เบลเยียม อันดับ 13